สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Style Ban Ban นะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ผมจะพามาดูต้นข้าว หลังจากหยอดได้ประมาณ สิบสอง สิบสาม วันนะครับ พรุ่งนี้จะ สิบสี่ วันนะ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ พรุ่งนี้จะวันจันทร์นะครับ นี่ผมมาหยอดวันจันทร์ อาทิตย์ก่อนโน้นนะครับ ไม่ใช่อาทิตย์ที่แล้วนะครับ อ่า ดูนะครับ ก็สวยนะครับ สวยงามนะครับ อ่า นี่นะครับ อ่า เริ่มสูงแล้วนะครับ แต่ว่าผมกะว่าน่าจะใส่น้ำได้แล้ว ยังยังใส่ไม่ได้นะครับ เริ่มสูงแล้วนะครับ อันนี้ผมพามาดู อันนี้อาทิตย์ที่แล้วถึงแค่นี้เองนะครับ ที่นี่เลยมาแล้วนะครับ นี่ครับ ที่นี่สูงขึ้นเยอะแล้วนะครับ ผมว่าน่าจะประมาณหนึ่งเดือนถึงจะใส่น้ำได้นะครับ ต้องกำจัดหญ้าก่อนนั้นนะครับ หญ้าก็ขึ้นแล้วนะครับ กำจัดหญ้าแล้วก็ใส่น้ำ ฆ่าหญ้าก่อนครับ อ่า ทีนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ อันนี้นะครับ ก็เริ่มสวยขึ้นแล้วนะครับ เริ่มสวยขึ้นแล้ว อ่า นี่ก็ไม่ขี้เหร่นะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ จากจากจาก ใช้เครื่องหยอดแบบใช้คนเข็นนะครับ อ่า เนี่ยใช้ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้กันครับ ประมาณนี้นะครับ ถ่ายมาให้ดู ถ่ายมาให้ดูความคืบหน้านะครับ ว่า ความเจริญการเจริญเติบโตของมันนะครับ ประมาณไหนนะครับ อันนี้นะครับ เริ่มชัดขึ้นแล้วนะครับ อาทิตย์ก่อนยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ก็เลยถ่ายให้ดูอีกรอบนะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ